พบกับอาจารย์ก๊อปปี้สายมู Channel คำทำนายการเงินชาวราศีกันย์ประจำเดือนเมษายน เรื่องเงินชาวราศีกันย์ประจำเดือนนี้ถือว่าอยู่ในจังหวะที่ดีมีโอกาสในเชิงรายได้ต่างๆ หลาย ๆ ทางเข้ามา และการเงินที่ดียิ่งขึ้น หากใครเคลียร์หนี้สินก็จะทำมันได้ภายในเดือนนี้ เรื่องที่ต้องเตือนคือจะมีคนเข้ามาวุ่นวายในเรื่องของการเงิน จะมาหยิบยืมเงินคุณ จะให้คุณไปค้ำประกันจะกู้เงินคุณ อาจเป็นปัญหาจากญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิด หากคุณช่วยเหลือเงินกับใคร ก็จะไม่ได้คืน ดังนั้นขอให้ตรวจสอบให้ดี หรือพิจารณาให้ดีว่าจะให้ดีหรือไม่ให้ดี แต่อาจารย์ก๊อปปี้ขอเตือนเลยว่าให้ไปก็จะไม่ค่อยได้คืนเกือบๆทุกราย ดังนั้นจึงควรมีการทำบัญชีการเงินรายรับรายจ่าย ก็จะทำให้เรารู้ว่าสิ่งไหนที่เราจำเป็นในเรื่องของการเงินที่ต้องใช้ สิ่งไหนไม่จำเป็นในเรื่องของการเงินที่ไม่ต้องใช้ อาจจะบอกว่าใครมายืมเราก็บอกว่าเงินเนี่ยให้ภรรยาหรือให้สามีดูแลเงินไว้ ก็จะช่วยในเรื่องของปัญหาที่จะตามมา